เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับผม Dream อีกแล้วนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็เลยจะมาเล่นชาโด้ต่อแล้วนะครับผม part ที่253ล้านนะครับผมมาแล้วครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม แล้วเมื่อไหร่กูจะชนะมึงวะเนี่ย มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมลองเล่นไปละตาหนึ่ง เอ้ยจะชนะฉันอย่างนั้นเหรอจะเอาปะล่ะ เอาละครับผมอันนี้เป็นสีม่วงนะฮะไม่บอกทุกคนก็จะรู้แล้วแหละนะครับผมบอกเลยว่าจัดการโคตรยากนะฮะเนี่ยดูดิ มา เอาเข้าไป แล้วผมก็จะ ค่อยๆตอดทีละนิดเลยนะครับผมแต่ถ้ามีโอกาสก็จัดเลยนะฮะ นี่อย่าเปิดโอกาสให้เขาโจมตีเราครับผมอย่าเปิดโอกาสให้เขาได้โจมตีเราแน่โอ้โห อย่างว้าโอ้ นี่แหละฮะเราเปิดโอกาสเยอะมากเกินไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันน่าจะเกี่ยวกับ อะไรวะเรื่องของว่าเราโจมตีเขาบ่อยเกินไปหรือเปล่านะครับผม ต่อให้ป้องกันก็เจ็บอยู่ดีอะเปล่า เขาอันนั้นมันเป็นกระบองทอนฟาติดมีดหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเจ็บจังเลย เอาเข้าไป โอ้ย what โอ้โห โอ้โหขนาดป้องกันนะฮะเนี่ย เอาเข้าไป โอ้ยโอ้เกือบโดนแล้วเนี่ยนะครับผมนี่คือความได้เปรียบของตัวละครนะฮะ โอ้ย โอ้โหท่านี้แหละดีสุดแล้ว โอ้ตีได้แล้วก็ถอยฮะตีได้แล้วก็ถอย อ้าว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  โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว ถึงแม้ดาวกระจายจะไม่มี damage แล้วก็โยนไปเถอะฮะ อ้าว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  มา มามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวัดใจนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเริ่มจากท่าไหนดีนะครับผม แบบนี้แบบนี้ ตบขึ้น เอาทำไมไม่ติด critical วะ เอาเข้าไป โอ้โหสยอง ไม่ใช่สยองดิโหมันหวาดเสียวเหลือเกิน โอ้โห โอ้เวลาก็จะหมดอีกนะครับผมเราต้องรีบๆจัดการโดยด่วนนะฮะ โอ้โหไม่น่าจะทัน เอาเถอะเวลาหมดก็น่าจะดีกว่าโดนเขาฆ่าแล้วกันนะครับผมโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาใหม่เว้ยเดี๋ยวฉันจะรอนะ อะไรครับผม มา เงินผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 24,000 นะฮะ โอ้เราจะเอามาอัพอาวุธต่อหรือเปล่านะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอัพอยากจะซื้อเกราะก่อนนะฮะมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผม เกราะก็เลเวล12นะฮะหมวกเนี่ยยังไม่ถึงหมวกเนี่ยซื้อได้ แต่เป็นไปได้ผมอยากจะซื้อเกราะก่อนนะครับผมเพราะว่าหมวกเนี่ยผมมักจะเอาไว้สุดท้ายเสมอ ว่ะอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม มาเจอกับนินจาสักหน่อยไม่ได้มานานแล้ว ฉันคือนินจาไม่ต้องพูดอะไรมา เฮ้บโอ้โห แม่แรงกับตัวต้นเกมแรงกับตัวต้นเกม มาฮะผมจะรีบๆผ่านมันไปให้ได้รวดเดียวฮะ ระดับผมเนี่ยขอโม้หน่อยแล้วกันนะฮะผม ผมเก่งแน่นอนฮะเกมนี้เชื่อผม นี่ ออกไป เฮ้ย what โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนใช้สนับมืออย่างนายจะมีเนตรสังสาระแน่ๆเพื่อน ไป คนนี้ใช้เนตรสังสาระนะฮะผมแต่ว่าไม่ผ่านจากผมไปได้ คนนี้กล้ามแน่นฮะ โอ้ โหยังมีหน้ามาจับได้ยังจะเสือกจับได้เหรอเนี่ยเอาเข้าไปมา โดนโจมตีซะหนักหน่วงเลยทีเดียว มาดาบใหญ่ก็มาโอ้โห ผมจะรีบๆผ่านมันไปให้จบๆแล้วเราจะกำจัด บอสใหญ่ให้ได้นะฮะฤาษีนั่นเองนะครับผมฮึบ ยังไม่ โอ้นี่ก็คือความโกงของตัวละครนะครับผมมาขอใช้ท่าใหม่ ว้าย โอ้ยตายละท่าใหม่ ขอใช้ท่าใหม่หน่อยไม่ได้หรือไง เอาเข้าไป มาโอเคมามนุษย์ตีนนี่เล่นตีนมา นี่เป็นไง เจอตีนไปดิ ผมพูดเพราะว่าเนี่ยเจอตีนเนี่ย คนนี้ตอนแรกก็ดูโหดอยู่นะแต่ว่าเบาเบามากเลย นี่เอ้ยใช้ได้มาเรามาเล่นสายมนุษย์ตีนนะครับผม <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยอย่างน้อยก็ให้ฉันได้ทำอะไรบ้างเถอะ มาคนนี้เป็น นินจาหญิงนะครับผม นี่คงจะไม่เหมือนทหารหญิงในเกมนู้นหรอกเนาะ มา ปัดขึ้นไปทีนึงฮะ ปึ๊บโอ้โหเป็นไงเท่ปะล่ะ คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อคนที่7นะครับผมแม่ไม่อยากจะโม้นะฮะดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะผ่านไปง่ายๆแล้วนะฮะ เอาไป <laughs> เฮ้ยถ้าเกิดเขาสีม่วงเนี่ยผมตายไปนานแล้วนะเนี่ย อ้าวมา เอ้ยไม่โดน อ้าว เอาไป ตีน ปิดฉาก <laughs> โอ้เล่นแรงมากครับผมเล่นซะไม่ให้เขาทำอะไรเลยนะฮะเอาเรื่องของอาวุธการแพ้ทางเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม คนนี้เริ่มจากการจับก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็ใช้ท่านี้ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บนี่แล้วก็พัวนี่แล้วก็พัวไปอีกรอบนึง อ้าว แล้วก็เตะขาไป อู้ โอ้โหยังมาเตะซ้ำอีกอ้าว <laughs> แล้วผมทำอะไรวะน่ะโอ้โหเจอลูกเตะ Rider Kick ไป นี่เอาคืนบ้างท่านี้ใช่ไหมท่านี้เจ๋งมากใช่ไหม โอ้โห โอ้โหถึงเฉยเลย เฮ้ยจะถึงคนที่10ปะเนี่ยคนที่9แล้วนะครับผมโอ้โหกระบองทอนฟ้าเกลียดอาวุธนี้มากเลยนะฮะอาวุธนี้เนี่ยมันมี combo สูงมากนะครับผมยิ่งไปตกอยู่ในมือบอทที่มียิ่งแบบมีการโจมตีที่แรงและได้เปรียบเราเนี่ยนะครับผมมารับมือยากนะฮะอาวุธนี้ นี่ไง ดีนะที่หมวกป้องกันนะฮะถ้าเกิดหมวกไม่ป้องกันเนี่ยก็พูดไม่ออกนะครับผมเมื่อกี้ แหมแบบที่โม้เดี๋ยวไม่ได้นะอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวที่โม้มามันแบบมันหายหมดนะฮะ เฮ้ยอาวุธตกแบบนี้ก็สวยดีกลับไปใช้หมัดเหมือนไอ้นั่นเลย อ้าวโอ้ย แม่แรงนะเนี่ยท่าเนี้ย ไม่ดิมันเทคนิคสูงเฉยๆโอเคอาวุธนี้ผมเกลียดอีกอาวุธหนึ่งนะฮะ นี่จะเริ่มจากการจิ้มก่อนนะ โอ้โหไม่นัดแรกไม่โดนนะ อ้าว ให้พลังเรากลับมาใช้ได้อีกรอบโอ้ยอย่างแรง โดนคนที่10เมื่อกี้คิดซะว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเกิดมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะฮะมาก็ถือว่าผมชนะแล้วเนาะเราไปซื้อกล่องดีกว่านะครับผม โอ้ลืมไปนะครับผมเวลามันก็จะใช้เวลาในการสร้างเกราะด้วยนะครับผมเขาเรียกเกราะอยู่นะฮะเราใช้5เพชรไปเลยนะครับผมแหมเดี๋ยวมันไม่ทันใจเนาะมา ยังสีม่วง <laughs> ยังสีม่วงอยู่เลยเฮ้ยแต่ผมมั่นใจว่าคราวนี้เนี่ย โอ้ได้กลับมาอีกแล้วเหรอแต่คิดจะโดนฉันอัดอีกแล้วใช่ไหม ผมมั่นใจนะฮะว่ากรอบผมคราวนี้เนี่ยจะไม่โดนเขาตีทีเดียวตายอีกแล้วนะครับผม แต่ว่าหมวกเนี่ยยังไม่แน่นะฮะเฮ้ยแต่หมวกเรามีสถานะป้องกันเนาะ มันก็ไม่น่าเป็นไรถ้าอยากจะชนะไอ้นี่เนี่ยก็ไปอัพอาวุธให้แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่าเปิดโอกาสให้เขาโจมตี เอาเข้าไป เฮ้ย แต่ทำไมอาวุธผมมันเบาจังวะ เฮ้ยแต่มันก็มี damage นะเนี่ยดูถูกไม่ได้นะเนี่ยดูดิ ผมมี critical ด้วยนะฮะโอ้โหก็ตกใจหมดหรือว่าเขาจับผมทุ่มนะฮะ โอ้โห อย่างน้อยก็ช่วยลด damage ลงไปได้นะครับผมเราเป็นค้อนเหมือนกัน ทำไมเราตระกูลเดียวกันจะต้องมาตีกันแบบนี้ด้วยล่ะเพ่ เฮ้ยได้โอกาสแล้ว <laughs> โอกาส โอ้ทำโอกาสหายซะแล้ว คือ ulti ผมเอ้ยไม่ใช่ skill พลังของผมมันยิ่งไม่มี damage อยู่เว้ย ทำอะไร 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 ทำอะไรโอ้โห โอเคเราสามารถชนะได้นะ โอเคโอเคเราชนะได้นะครับผมชนะได้นะฮะ ต่อไปต้องมาต่อไปต้องมา โอ้โห เฮ้ยว้าโอ้โหยังแรง โอ้เกลียดท่านี้สุดๆเลยนะฮะ ถ้าผมไม่ได้ใส่เกราะอันนี้เนี่ยตายไปนานแล้วฮะ นี่ เอ้าเฮ้ยไม่จับ What มาเจอท่านี้หน่อยนี่ เขาเล่นแบบนี้อีกแล้วนี่มา โอ้ เตะตาสุดท้ายไม่โดน และคือเขาสวนกลับนะฮะคือ น็อกนะฮะผมมาโอเคตานี้ตั้งสตินะฮะ เริ่มจากขาก่อน Damage ยังไม่แรงมากนะฮะ เราจะไม่บุกแล้วนะฮะผมจะเป็นฝ่ายตั้งรับนะฮะ แต่จะบุกก็ต่อเมื่อมีโอกาส จะเป็นสายตั้งรับอย่างเดียวนะครับผมดูเหมือนว่าตั้งรับเนี่ยจะ เข้าทางผมมากกว่านะฮะ นี่นะฮะร้อยเขาเข้ามาเองแบบนี้นะครับผม โอ้โห ปฏิเสธไม่ได้ฮะแรงจริงฮะ อาวุธแรงจริงๆกระบองทอนฟ้าติดมีด แต่มันไม่มีมีดเลย มา อ้าว combo ต่อ combo ต่อ โอ้โห combo ยากมากนะเนี่ยเฮ้ยแล้วกระโดดทำไมนะเฮ้ย เอ้าโอ้โหเกือบแล้ว โอเคมาน่าจะจบเกมแล้วนะเพื่อนนะโอ้ไม่นะฉันไม่อยากตาย โอ้ยแพ้จนได้แล้วเจอกันใหม่ในชาติหน้านะเพื่อน ว้าว ถ้วยรางวัลที่2นะฮะเราได้มาแล้ว โอ้โห สุดยอดมากเลย ได้เงินมาทั้งหมด 7,000 นะครับผม โอ้ยอย่าทำนะครับผม ไอเรื่องนี้ไอ อันนี้ผมยังไม่ได้ชิงเอานะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ เงินพวกนี้พอจะเอาไปทำอะไรได้อัพอาวุธใช่ไหมอัพอาวุธอย่างเดียวเนาะ อัพอาวุธอย่างเดียวเพราะว่าผมจะเน้นไปที่2อันนี้นะครับผม เกราะกับอาวุธนะฮะส่วนหมวกเราปล่อยไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ก็ปล่อยไปนั่นแหละ ปล่อยไปนั่นแหละนะครับผม เพราะผมรู้สึกไม่ค่อยแบบอยากจะใช้มันเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เนี่ยมันจะ ถ้าเกิดโชคร้ายจะได้ไออันสุดท้ายนั่นนะครับผมอันสีแดงๆนั่นน่ะ ถ้าเกิดเราโชคดีนะฮะเราจะได้ไอเป็นรูปอะไรนะหัวกะโหลกอะผมคิดว่าน่าจะโชคดีสุดแล้ว ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่อาวุธแต่ไอ อันเนี้ย ผมจะใช้กำจัดบอสตัวสุดท้ายก็พอนะครับผม ภาษี ฤาษี ไป นั่นคือแบบสีแดงนะครับผมโอเคปาเพิ่มเริ่ม โอ้โหค้อนไม้นะครับผม ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วปะเนี่ย ฉันถือค้อนไม้นะแกน่ะจะสามารถชนะฉันได้หรือไม่ ว้าว ว้าว ว้าวมนุษย์หมัด มาแล้ว อุ้ยอย่าพลาดนะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าเจอแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าเกาะเราได้ปะ เกาะเราได้มา คือเกาะเรามันหนาไงนะครับผมเกาะเรามันหนาไงเราก็เลยมี damage หมัดเยอะมากนะครับผม นี่ฮะเริ่มจาก combo เลยนะครับผมมีโอกาสนะฮะมีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ โอ้ยเกือบตายอ่ะ โอ้โหโดนสวนนะ จะฆ่าฉันมันยังเร็วไป100 ปีนะ ทำอาวุธตูตกเฉยๆหรอกมึง มาผมเอาอาวุธมาใหม่แล้วมันต้องแรงนะครับผม โอ้โหอย่างแรงอ่ะไม่น่าอาวุธตกเลยเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยโอ้โห เมื่อกี้อาวุธตกแล้ว พลาดท่ามาก รอบแรกดีนะที่รอบสองเขามีหมวกป้องกันให้เนี่ย แต่ว่าหมวกนี้เนี่ยผมน่าจะใช้ยาวๆนะครับผมเอาไปใส่แข่งกับฤาษีเลยหมวกนี้ฤาษีก็ใช้หมวกนี้นะฮะเราเอาไปใส่แข่งกับเขา จะเน้นที่หัวเลยจ้า มา มนุษย์ตีน อุ้ยมันลงมาจากข้างบนพอดีนะฮะแล้วเขาก็ตบข้างบนพอดี มา Rider Kick หรือจะสู้ จีตีนเดียวมันจะสู้สองตีนได้ไง เอ้าเฮ้ยไม่แรง What เฮ้ยเอาคืนบ้างเอาคืนบ้าง โอ้โห แรงกว่าเยอะ โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ห่างชั้นกับ NPC Y มัวแต่โม้อยู่นั่นแหละ เอาเข้าไปมา ชนะแล้วนะฮะ โอ้ชนะได้เฉยเลยนะฮะผม อันนี้หมวกเนี่ยน่าจะหมื่นกว่านะฮะหมวกเราต้องการซื้อในราคาหมื่นกว่านะครับผม แต่ไม่นะฮะผมจะอัพเป็นอันนี้อย่างเดียวนะครับผมมาใช้เพชรไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ยังอันนี้ยังเป็นแดงอยู่นะครับผมเฮ้ยจริงด้วยเราสามารถอัพได้ไปถึงไหนก็ไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ย ลองไหม ลองเปล่า มา อะไรอะ
โอ้ นายคือคนที่ฉันรอคอยใช่ไหม โอ้พอดีเลยมาให้ตาทดสอบฝีมือหน่อย โอ้ยแก่มากแล้วเนาะ
โอเคครับเขาบอกว่าอยากจะทดสอบฝีมือเรานะครับผมหรือว่าทดสอบฝีมือเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้โหมีหนวดออกมาเฮ้ยลุงหายใจออกปะน่ะมีหนวดออกมาทางจมูกน่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก หนวดเนี่ย หนวดจมูกอะมันขนจมูกมันงอกยาวแบบนี้แหละทุกคนเลย
จะได้ไงฮึบ ไงลุงเล่นยังไงเอาเริ่มจากการจิ้มเหรอลุง เฮ้ยเริ่มจากการจิ้มเหรอคุณปู่เอามา เอาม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 า เออเฮ้ยเรามี damage ฮะเฮ้ยพอได้พอได้ต้องชนะได้แน่แบบนี้
โอ้อย่าดูถูกฝีมือปู่สิ
เออ ฮึบ เอ้ย ลุงก็สายจิ้ม คือรู้สึกว่าพวกนั้นเนี่ยจะจิ้มไม่พอลุงเนี่ยจิ้มหนักกว่าพวกนั้นอีกมาเอาเข้าไป นี่นี่ นี่ล็อกอย่างแน่นหนา อุ้ยลุงเขาแวบเลยอ่ะว้าย เอาคืนบ้างลุงเจ็บปะเจ็บ <laughs> ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเหรอลุงไม่เจ็บเหรอทำไมอึดจังโอ้ย แรงนะเนี่ยลุงเขาแรงจัด แรงจังอะลุงแรงจังแรงจังเลยแรงจังโอ้ยขอ combo หน่อยนะคุณปู่ขอ combo ใส่คุณปู่สักหน่อยเฮ้ยชึบขอ combo ขอ combo อึบฮึบฮึบ ฮึบนี่ดีนะคุณปู่เขาไม่มีคาถาสลับร่าง เอ้ยเฮ้ย ว้าว
โอ้ ยกแรกแพ้คนหนุ่มไม่เป็นไรยกสอง ปู่จะแก่ขึ้นยิ่งแก่ยิ่งมีวรยุทธ์แก่กล้าเข้าใจไหม
ปู่เขายิ่งแก่ยิ่งมีวรยุทธ์ ยิ่งแก่เนี่ยยิ่งมีวรยุทธ์แก่กล้านะครับผม ฮึบ ไม่โดนนะฮะ ผมน่าจะเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่เป็นไรนะครับผมมันโรคเอง ผมรน ว้าย <laughs> โอ้ดูเขาสวนกลับทีเดียวดินะฮะ เสียงเพลงนี่ก็เร้าใจไม่สนสถานการณ์เหลือเกินแต่สถานการณ์มันก็เร้าใจจริงๆนั่นแหละ มาคุณ ปู่ผมจะเล่นแบบตั้งสติ จะทดสอบฝีมือ ทั้งสองฝั่งโอ้โหกำลังจะนั่งขัดสมาธิใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ รู้ทันหรอกนะ เฮ้ย มา ผมก็มี damage อยู่นะเนี่ย damage ผมก็พอฆ่าเขาได้เลยเนี่ย ต้องได้อ่ะ ไปเพื่ออาจารย์เพื่อตัวผมเองแล้วก็เพื่อ น้องเมย์ด้วยนะฮะ เมย์คิดถึงมากเลยก็โอเคไม่ใช่เวลาสนเรื่องนั้นนะฮะผม มา เอาเข้าไป แน่จะนั่งขัดสมาธิแบบเนี้ย มาจะนั่งขัดสมาธิ เฮ้ย อันแน่ อันแน่ อันแน่จะนั่งขัดสมาธิ ว้าว เป็นไงล่ะจะนั่งขัดสมาธิ ผมไม่ยอมรับนะว่าลุงไม่ควรอยู่ด่านที่สองเนี่ยคือลุงควรอยู่ด่านแรกสุดเลยเพราะว่าความสามารถของลุงมันเทียบกับเล็กซี่หรือไอ้หวินนั้นไม่ติดเลยนะ คนเข้าใจไหมลุง
โอ้จะดูถูกลุงไปถึงเมื่อไหร่
เสียงแก่มากแล้วจึงจะมาแบบ อันนั้นอีก เพื่อหมู่บ้านว้ายโอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ยชิบหายละยา เฮ้ย โอ้กว่าจะลงนะลุง คุณปู่เอ้ยคุณปู่คุณปู่ผมจะไม่เปิดโอกาสให้คุณปู่อีกแล้วฮะ นี่คุณปู่คุณปู่คุณปู่ มาโอ้โห critical อย่างสูง เอาเข้ามา นี่นี่นี่ โอ้โหท่านี้อีกแล้วโอ้โหแล้วแบบแล้วลงมาทำท่าเท่แม่กระทืบหน้าจออย่างแรงเลยผมเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะกระทืบหน้าจอแรงไปหน่อยพอดีจริงจังมากฮะ ฮึบ โอ้โหไข่ผมเหลือปะนั่นลุง ไอ้คุณปู่เหลือไข่ให้ผมปะน่ะ เล่นตีไข่ซะบวมเลย ฮึบ ผมมี critical นะเนี่ยมี critical เอาเข้าไป ย่า พัวโอ้ยอย่านั่งนะลุงอย่านั่งนะลุงเรียกลุงบ่อยแล้วเรียกลุงไปเลยแล้วกันอย่านั่งนะลุงฮะ อย่านั่งนะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ย่าเฮ้ยไม่โดนอีกอ้าวไม่โดนอีกเฮ้ยโอเค โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ ฮึบย่า พัว เฮ้ยจะชนะแล้วจะชนะแล้วเฮ้ย yes ว้าว
โอ้แพ้คนหนุ่มอย่างนั้นเหรอโอ้ต้องตายแล้วเหรอ
ต้องตายไปเป็นสัมภเวสีแล้วลุง ว้าวชนะแล้ว
โอ้สำหรับฉันแล้วนะ หลานนายนะ ไอ้หลานเอ้ยนายนะเป็นคนที่มีความสามารถมากสำหรับเด็กคนหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทน จะให้ ก็มอบความลับบางอย่างให้ก็แล้วกันนะ
โอเคครับความลับคืออะไร
หมู่บ้านใกล้เคียงนี้ มีหัวหน้าแก๊งอยู่ เขาอยากจะได้เวทมนต์จากลุงนะ จัดการเขาแล้วจะได้ความโปรดปรานจากลุงนะ เข้าใจบ่ บักหำเอ้ย
เอ้าแล้วผมจะเอาความโปรดปรานของลุงมาทำไม
เข้าใจบ่ห่วย
โอเคฮะ มาเราได้ ของทั้งหมดมาแล้วนะครับผมเอาโอเค แล้วเมย์เขาว่าอะไรเนี่ย
อ้าวคุณสุดยอดมากๆเลยชาโด ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นเวลานี้ เอาล่ะ หาวิธีให้คุณแข็งแกร่งขึ้นอีกกันเถอะ
ไม่รู้ว่าแปลว่าอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ นี่เขาบอกว่าเมย์เขาบอกว่าจะหาวิธีทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น จะแข็งแกร่งขึ้นอีกอย่างนั้นหรือ เอาละครับผมและนี่ก็มาถึงด่านต่อไปแล้วนะครับผมผู้หญิงที่มีชื่อว่าเบิร์ดนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วเขาว่าอะไรเนี่ย
ว่าไงพวก ฉันน่ะชื่อเบิร์ดและฉันยินดีต้อนรับนะ เข้าสู่เมืองเล็กๆของเรา
อ้าว อ่ะฮะอ่ะฮะ
เอาตรงๆนะชาโด ลูกศิษย์เอ้ย มันแปลกมากเลยนะ ที่ผู้หญิงคนนี้มาเดินคนเดียวตอนกลางคืนน่ะ มันแปลกเนาะเออแปลกแปลกแปลกมากเลย
แปลกมาก ว่ามันแปลกมาก โคตรแปลกเลยเนาะคุณอาจารย์เนาะโคตรแปลกเลย
เออใช่เนาะชาโดโคตรแปลกเลยเนาะโคตรแปลก
ก็โคตรเหี้ย ฮะ
เอานะเอานะไอ้แก่
อย่ากังวลมากเลย <laughs> อันที่จริงแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเท่านะฮะเขาเรียกว่าเท่า เออเท่า คือหรือจะเรียกว่า คุณตาอะไรประมาณนี้อาจารย์พ่อเท่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่เมย์เขาเนี่ยบอกว่า แบบ
ไม่ต้องกังวล เขาแค่เป็นมิตรเฉยๆ เข้าใจไหม อย่ากังวลนะไอ้สัตว์
โอเคฮะไม่กังวลนะครับผมเขาแค่เป็นมิตรนะฮะ โอเค และทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือเรื่องราวของชาโดตอนนี้นะครับผมวันนี้แนะนำให้ซื้อไม่ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับชาโด part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้นับจริงๆนะอันนี้คือจริงๆนะเนี่ยนะ โอเคครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะฮะ ไปแล้วค่อยเจอกัน